เรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นมากครับกับ2 Line Up ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับอย่างตัว Samsung Galaxy S24 FE นะครับและก็ Samsung Galaxy Tab S10 Plus และก็ S10 Ultra นั่นเองนะครับซึ่งในรอบนี้นะครับ Samsung Galaxy Tab S24 FE นะครับมาในทั้งหมด 3 สีนะครับก็คือสีกราไฟต์สีมิ้นท์และก็สีที่เขา represent มากๆก็คือสี blue นั่นเองนะครับในรอบนี้นะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยจากตัว S23 FE นะครับคงจะหนีไม่พ้นเรื่องของชิปเซ็ตแน่นอนนะครับที่เลือกใช้เป็นตัว Exynos 2400e นะครับแล้วก็หน้าจอนะครับที่จะขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเป็น 6.7 นิ้วนะครับแบตเตอรี่นะครับที่อึดขึ้นเป็น 4,700 มิลลิแอมป์นะครับและคำว่า FE ในรอบนี้นะครับเขาใช้ชื่อย่อมาจากคำว่า Flagship Experience นั่นเองนะครับคำนี้ที่เขาสื่อสารเนี่ยก็แน่นอนเขาอยากจะสื่อว่าตัว Samsung Galaxy S24 FE ในรอบนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นมือถือระดับ Flagship แต่ว่าราคาเนี่ยเอื้อมถึงได้นะครับและสโลแกนในรอบนี้นะครับคือ 8K AI ซูมไกล 30 เท่านั่นเองนะครับต้องยอมรับเลยครับว่ารอบนี้จัดเต็มมากๆครับโดยเฉพาะเรื่องของงานวิดีโอนะครับที่ถ่ายได้ในความละเอียดถึง 8K กันเลยทีเดียวนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการซูมไกลนะครับที่เรียกได้ว่าจัดเต็มถึง Optical 3 เท่า และซูมไกลถึง 30 เท่า รวมไปถึงงาน AI ครับที่รอบนี้ครบจบในตัวนี้ตัวเดียวเรียกได้ว่าแทบจะไม่ต่างจากตัว S24 Ultra เลยก็ว่าได้ครับส่วนรายละเอียดของตัวนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ จุดเด่นแรกของ Samsung Galaxy S24 FE ในรอบนี้นะครับคืองานวิดีโอนะที่แน่นอนคือระดับ flagship เลยนะครับกับการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดคือ 8K นะครับ frame rate 30 frame rate นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าปกติแล้วเนี่ย Samsung รอบที่แล้วเนี่ยคือถ่ายได้เต็มที่คือ 4K 60 นะครับแต่รอบนี้ชูเป็นจุดเด่นเลยนะแล้วก็แน่นอนครับพอเป็นอย่างนี้นะครับงาน Entertainment งานที่เราจะต้องถ่ายนะครับในการอาจจะเป็นงานทำงานนะครับอาจจะเป็นบางคนอาจจะเป็น Influencer นะครับหรือบางคนอาจจะถ่ายวิดีโอบ่อยๆเนาะดังนั้นเนี่ยแน่นอนครับในสเกลการทำงานสมมติเราถ่ายแบบนี้มานะฮะเป็นแนวนอนเนาะในความละเอียด 8K นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าถ่ายเป็น resolution แบบนี้นะครับในความกว้างประมาณนี้เราก็อยากได้ในหลายๆมุมถูกไหมซึ่งนี้ก็จะสามารถถ่ายได้สูงสุดเป็นความละเอียดที่ใช้งานจริงได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าในการที่เราจะเอาไปย่อขยายนะครับตัวนี้ไม่แตกเลยแถมยังคุณภาพ resolution นะครับจะเท่าๆกันเลยนะคือไม่ได้มีการ zoom in เข้าไปนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Samsung Galaxy S24 FE รอบนี้นะครับคือการซูม 30 เท่านะครับหรือการซูมในโหมดปกติใน Optical Zoom คือ 3 เท่านะครับในการซูม 30 เท่านะครับเรามีตึกมหานครข้างบนนะครับที่เราจะลองทดสอบซูมดูในความละเอียดและการซูมสูงสุดอ่ะนี่นะครับเราต้องปรับให้เป็นโหมด 12 ล้านนะแล้วก็ซูมเข้าไปไหนอยู่ไหนปุ๊บอ๋ออยู่นี่โอเค นี่นะครับ แล้วก็ถ่ายอ่ะสมมติผมจะซูมตัวชื่อข้างบนตรงนี้นะครับ 30 เท่า โอ้โห เห็นเป็นโลโก้เลย โอเค แล้วก็ในระยะซูมนะครับของโหมด 50 ล้านรอบนี้ก็จะมี 1 เท่า 2 4 6 แล้วก็ 12 ล้านครับนี่จะมี 3 เท่า Optical Zoom นะครับปึ๊บ แล้วก็คูณ 1 แล้วก็ Ultra Wide คูณ 1 ประมาณนี้ครับ มาในสิ่งที่ผมตื่นเต้นไม่แพ้กันเลยครับกับตัว Samsung Galaxy Tab S10 Series ครับรอบนี้เรียกได้ว่า Samsung represent ในเรื่องของชิปเซ็ตโดยหลักเลยครับกับการเปลี่ยนนะครับจากค่ายที่เรียกได้ว่าหลายคนไม่คิดไม่ฝันตัวผมเองก็โอ้โห ตกใจมากกับการเลือกใช้เป็น MediaTek นะครับกับตัว MediaTek Dimensity 9300 Plus เรียกได้ว่ารอบนี้นะครับในเรื่องของการประมวลผล AI นะครับก็จะดีมากขึ้นกว่าเดิมมากๆแน่ๆนะครับก็เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะส่วนในเรื่องของสิ่งที่แตกต่างจากตัว S9 แน่ๆเลยนะครับในด้านของขนาดหน้าจอยังเท่าเดิมอยู่นะครับแต่สิ่งที่ได้ขึ้นมานะครับความบางของตัวเครื่องจะบางลงเล็กน้อยนะครับโดยประมาณ 10% นะครับและสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาของหน้าจอนะครับก็จะเป็นโหมดอย่าง reflection นะครับที่จะช่วยในเรื่องของการ reflect ของหน้าจอนะครับที่จะทำได้ดีมากขึ้นและในงาน AI ทุกๆอย่างที่ใส่ในตัว Galaxy Tab S10 Series ในรอบนี้ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ต่อการใช้งานผ่านตัว Samsung Galaxy Tab Series มากๆเลยครับส่วนความน่าสนใจทั้งหมดของตัว Galaxy Tab S10 Series จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปดูครับ สิ่งแรกที่เราจะมาพูดถึงเลยของตัว Tab S10 Series ในรอบนี้นะครับคือปุ่มนี้เลยครับนี่คือปุ่มที่จะเอาไว้ใช้เรียกตัว Gemini นะครับปุ่มนี้จะอยู่ในตัวคีย์บอร์ดนะครับ ของ Samsung เองเลยนะกดปุ๊บนะครับมันจะเรียกตัว Gemini ให้เราสามารถพิมพ์ถามนะครับหรือเกิดคำถามในระหว่างที่เรากำลังทำงานอยู่สรุปงานอยู่หรือเราสามารถกดตรงนี้เพื่อถามคำถามของ Gemini ได้เลยหรือบางทีอยากให้เขาสรุปอยากให้เขาทำอะไรนะครับสามารถทำได้เช่นกันนะครับและแน่นอนนะครับงาน AI เนี่ยพอใช้กับตัว Tab S10 Series ในรอบนี้นะครับเรียกได้ว่าโหน่าสนใจมากและพอมัน gen ได้เร็วขึ้นกับการเป็นชิปตัวใหม่ด้วยเนี่ยแน่นอนครับว่าเจ๋งขึ้นกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Circle to Search ที่รอบนี้นะครับทำได้เรื่องของการแปลภาษาได้ดีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะงานที่เราต้องการอยากจะแปลภาษาจากตัวหนังสือพิมพ์จากตัวเมนูนะครับจากตัวโน้ตนะครับทำได้หมดเลยนะโดยการกดแช่เพื่อเข้า Circle to Search แล้วก็กดแปลภาษาได้เลยและพอเข้ามาที่แอปพลิเคชันโน้ตของตัว Samsung นะครับเรียกได้ว่าทำงานได้เยอะมากๆครบจบในตัวโน้ตตัวเดียวเลยนะเพราะว่าในงาน AI ของตัว Samsung Note ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถอดเสียงนะครับจาก voice over นะครับที่เราบันทึกไว้ในตัวโน้ตนะครับตัวนี้ก็ทำได้แถมถอดออกมาแล้วนะครับยังสรุปได้อีกด้วยนะเจ๋งมากๆนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของงานที่เราแบบจดๆในระหว่างที่เรากำลังแบบทำสรุปอยู่เราจดนั่นนู่นนี่โหลายมือเรานี่เรียกได้ว่าไก่เขี่ยมากๆสิ่งที่ AI ทำให้ได้เนี่ยก็คือการที่ทำให้ลายมือเกลี่ยไข่ไก่เกลี่ยของเราเนี่ยโอ้โห ดีงามมากขึ้นนะครับแถมเรียงให้เราด้วยนะครับเรียกได้ว่าสวยมากนะครับและที่สำคัญนะสรุปให้เป็นเทคได้ด้วยเหมือนกันหรือจะเป็นการสรุปนะครับจากข้อความจากไฟล์ PDF นะครับหรือจากในเว็บนะครับต่างๆก็สามารถสรุปได้แปลภาษาผ่านในเว็บทำได้หมดเลยนะครับจากตัว ปากกาก็สามารถทำงานได้ดีพอๆกับตัวคีย์บอร์ดเลยคือในชุดเนี้ยผมว่าแบบเจ๋งมากนะครับคือใช้งานแล้วมันเร็วขึ้นด้วยนะกับการที่ NPU ในชิป MediaTek Dimensity 9300 Plus รอบนี้เร็วขึ้นจริงๆ gen ทุกอย่างได้เร็วขึ้นมากนะครับกดเรียกปุ๊บมาเลยกดเรียกปุ๊บมาเลยแน่นอนครับแท็บเล็ตตัวนี้ผมยอมรับเลยว่าตอบโจทย์จริงๆ และแน่นอนครับสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดใน Samsung Galaxy Tab S10 Plus และก็ S10 Ultra นะครับคงน่าจะหนีไม่พ้นการจับมือร่วมกันครั้งแรกนะของตัว MediaTek นะครับและแน่นอนครับการที่เลือกใช้เป็นตัว MediaTek Dimensity 9300 Plus ครับเรื่องความแรงเนี่ยเราหายห่วงอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมนะครับเรื่องของ CPU GPU นะครับที่เพิ่มความแรงขึ้นมาเรียกได้ว่าหลายเปอร์เซ็นต์พอสมควรนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ตัว MediaTek เนี่ยจะทำได้ดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะตัว 9300 Plus นะครับจะเป็นเรื่องของ NPU นะครับหรือการประมวลผล AI โดยเฉพาะเลยนะครับตัวนี้จะทำให้เรื่องการใช้งานฝั่งของ AI ของตัว Samsung Galaxy Tab S10 Plus และก็ S10 Ultra นะครับจะมีความดีงามที่เพิ่มขึ้นมานะครับและความเร็วแรงนะครับที่แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับประมวลผลนะครับเห็นเขาบอกว่าตัวนี้ถ้าเป็นเรื่องของการ gen นะครับแปลภาษาผ่านตัวโน้ตเนี่ยจะเร็วขึ้น 4 วินาทีเท่านั้นเองนะซึ่งเร็วมากๆนะครับแน่นอนว่าการที่เลือกใช้ MediaTek รอบนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า MediaTek ในรอบนี้นะครับจะติดปัญหาอยู่อย่างนึงคือเรื่องความร้อนเนาะกับการจับมือหลายๆแบรนด์นะครับแต่ในรอบนี้ Samsung ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเขามีการจัดการระบายความร้อนที่ดีมากขึ้นและใหญ่มากขึ้นอย่าง Vapor Chamber นะครับกับการเข้ามาใส่ในตัว Tab S10 Plus และก็ S10 Ultra นั่นเองนะครับก็แน่นอนครับถ้านอกเหนือจากตัว Tab S10 Series นะครับก็จะมีใส่ในตัว S24 FE ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Vapor Chamber ซึ่งก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับกับตัว S24 Ultra ก่อนหน้านี้สำหรับ Vapor Chamber เช่นเดียวกันครับ นี่เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับของโหมด AI ใน Samsung Galaxy Tab S10 Series นะครับจะเป็น Tab S10 Plus แล้วก็ตัว S10 Ultra นะครับซึ่งในรอบนี้นะครับเขาใช้ชื่อเป็นว่า AI Dialog Boost นะครับซึ่งในความเจ๋งของตัวนี้ก็คือการ boost ตัวเสียงคนพูดภายในตัว Entertainment ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix แล้วก็รวมไปถึงอย่างอื่นๆที่เขารองรับด้วยเหมือนกันเดี๋ยวลองฟังดูครับว่าเสียงที่ต่างกันใน 2 อย่างระหว่างเปิดกับไม่เปิดมันเป็นยังไงนะครับลองแบบไม่เปิดก่อน และเป็นแบบเปิดดูครับ และในงาน Entertain นะครับเขาเน้นหลักๆอยู่แล้วนะมีเรื่อง AI อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยนะ resolution ของหน้าจอเวลาเราเสพสื่อคอนเทนต์เนี่ยตัวนี้จะเป็น 16:10 นะครับทำให้งานเสพสื่อนะครับโดยเฉพาะเรื่องของงานฝั่งของภาพยนตร์เนาะเราจะได้คุณภาพที่ดีกว่าแท็บเล็ตหลายๆแบรนด์มากๆเลยครับ และนี่แหละครับคือทั้งหมดของ Samsung Galaxy นะครับทั้งตัว S24 FE นะครับแล้วก็ตัว Tab S10 Series นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากโดยเฉพาะตัว Tab นะที่ผมแน่นอนต้องสั่งจองอยู่แล้วนะครับส่วน S24 FE โอ้อันนี้ก็น่าสนใจมากแน่นอนเดี๋ยวเราทำรีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะโดยในการวางจำหน่ายของตัว S24 FE นะครับตั้งแต่ลงคลิปวิดีโอนี้ไปนะในวันที่ 27 นะครับก็สามารถสั่งจองได้แล้วนะครับส่วนหน้าร้านนะครับจะเปิดให้จองภายในวันที่ 27 นั่นเองนะครับก็เข้าไปจองกันได้นะครับส่วน Tab S10 Series นะครับจะเปิดให้จองภายในวันที่ 3 ตุลานี้นะครับก็รอสั่งซื้อสั่งจองกันได้เลยครับยังไงก็รอติดตามชมรีวิวเต็มกันอีกทีนึงของ ZZT ZIXZESTER ZZT ZIXZESTER กันได้นะครับยังไงฝากติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันครับนี่คือ Samsung ในรอบนี้ที่เปิดตัวมาครับ